สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนกก็เดินทางกลับมาแล้ว นกทิฟฟี่
เขารู้สึก
<laughs> เป็นยังไงคะเป็นยังไงบ้างคะอากาศเมืองไทย
ร้อนชิบหายเลยค่ะ ตับแทบแลบ
แหม ก็อย่างนี้ละค่ะเมืองไทย มันเป็นประเทศที่อบอุ่น แล้วดิฉันก็ได้มาแต่เช้าเลย
อุ้ยสตรอเบอรี่
มาหาคุณนก เอ่อและนี่คนที่มาด้วยอีกคนหนึ่งก็คือ เอ่อคุณปูเปี้ยว ที่เป็นพิธีกรคู่กัน คุณปูเปี้ยวค่ะทำอะไรอยู่คะ
เล่นเกมกับเด็กๆอยู่อะค่ะ
ไหนไหนคะเด็ก
เนี่ยค่ะเล่นเกมอะค่ะ
เด็ก
โทษโทษนะคะเออติดเกมทางแบบว่าออนไลน์อะค่ะช่วงนี้แบบว่าทำตัวเด็กนิดหนึ่ง
ชีวิต ชีวิตประจำวันของพวกเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อยู่กับเด็กๆ อยู่กับเกม
ก็คือชีวิตของเราก็คือการแหก
อืม
แหกอีเตียงกา
<laughs> อายแอวนะอายที่สุดเลย
แหกอีเตียงกาค่ะ
เป็นไงคะดิฉัน วันนี้สวยเซ็กซี่พอไหม